320D 320i 330e 3 รุ่นนี้ซื้อคันไหนดีคำถามยอดฮิตเลยครับ ถ้าไม่ดูคลิปนี้วันนี้พลาดแน่นอน อย่างวันนี้นะครับผมเอา BMW 330e M Sport คันนี้มาให้ดูกัน เพราะเขาว่ากันว่านะครับใน 3 รุ่นที่ผมว่าไปนะ 330e เป็นรถที่ราคาตกเยอะที่สุดนะครับ ถามว่าจริงไหมตอบเลยจริงครับเพราะถ้าเทียบจากราคาป้ายแดงนะคันนี้จะอยู่ที่2.8 ล้านผมตีกลมๆนะ แต่ว่าวันนี้อย่างคันนี้นะครับราคาลงมาเหลือ 1,220,000 บาท ถ้าเทียบกับ 320D นะครับในปีเดียวกันเลขไมล์ใกล้ๆกันนะ 320D ราคาก็จะอยู่ประมาณที่1.4 ล้านถึง1.5 ล้านประมาณนี้นะครับ มี gap ส่วนต่างอยู่กันประมาณ 300,000อ่ะแต่ถ้าเรามาว่ากันนะกับราคาที่มันห่างลงไป ลองคิดภาพตามผมนะ ยกตัวอย่าง F30 นะครับโฉมก่อนหน้านี้ 330e กับ 320d อ่ะก็จะมี gap ระยะห่างทั้งปีทั้งเลขไมล์เดียวกันนะ gap เขาก็จะห่างกันอยู่ประมาณ 100,000 บาท ในราคารถมือ 2 นะ ซึ่งหมายความว่าถ้าเราเทียบกับราคาที่มันค่อยๆลงมาเนี่ยมันมีระยะทางของการลงที่มันใกล้เคียงกันเลยนะครับ gap ก็จะอยู่ใกล้ๆกัน เพราะฉะนั้นคำว่าขาดทุนเยอะกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง แต่มันเป็นเรื่องจริงของคนที่ซื้อป้ายแดงนะครับมาขายมือ2เนี่ยเขาเจ็บเยอะที่สุดมาให้คุณแล้ว วันนี้ถ้าเราจะซื้อ 330e อ่ะผมก็เชื่อว่ามันมีความคุ้มค่าในราคาเขาอยู่ เพราะว่าเราสามารถซื้อได้ในราคาที่ต่ำที่สุดในบรรดา 3 รุ่นที่ผมพูดไป แต่เราจะได้ออปชันเยอะที่สุดนะครับอย่างคันนี้ออปชันที่ได้มาแบบเห็นได้ชัดเลยนะ คือเครื่องยนต์ก่อนเลย เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรบวกมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งสามารถรีดแรงม้าได้สูงถึง 292 ตัวเนี่ยในบรรดา 3 รุ่นเนี่ยเครื่องยนต์ตัวนี้ขับสนุกแล้วก็แรงที่สุดแน่นอน แล้วก็แถมยังประหยัดน้ำมันอีก เพราะว่าสามารถเสียบชาร์จไฟฟ้าล้วนได้นะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 12 กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วก็นี่ตัวเบรกเบรกแบบ M Performance นะครับ สีน้ำเงินเป็นคาลิปเปอร์ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีมาให้แค่ในรุ่น 330e ช่วงล่างอีกช่วงล่างตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบใน 3 รุ่นแล้ว ช่วงล่างตัวนี้ขับดีที่สุด นุ่มที่สุด แล้วก็จบที่สุดแน่นอน ตัวนี้ก็จะเป็นช่วงล่างแบบ Adaptive ด้วย แล้วก็กล้องครับ 360 องศารอบคันก็จะมีแค่ในรุ่น Plug-in เท่านั้น หลังคาซันรูฟไฟฟ้าตัวนี้อีกออปชันหนึ่งที่ก็จะได้แค่ในรุ่นนี้เท่านั้นสำหรับภายใน ก็จะได้เครื่องเสียงอย่าง Harman Kardon มาให้นะครับ ซึ่งใน 320D และ 320i ออปชันที่ว่าไปทั้งหมดเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ผมถึงบอกว่าถ้าเทียบกับระยะทางของเรื่องของราคาที่ค่อยๆ ลดลงมานะครับ ยังไงแน่นอนอันนี้เรายอมรับกันตามตรงก่อนเลยว่า ซื้อรถมันก็ลดลงเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ใน gap ของการลดลงเนี่ยเราได้เสพถึง performance แล้วก็ออปชันที่มันเยอะที่สุดแบบนี้ครับ ความคุ้มค่าหนึ่งที่เราได้เลยคือเราได้เรื่องของเทคโนโลยี ได้เรื่องของการขับขี่ ได้เรื่องของออปชันที่คนที่ซื้อป้ายแดงเขาเจ็บตัวมาให้เราแล้ว ผมถึงมองว่า plug-in น่ะเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่มันคุ้มค่ามากๆ และอย่างคันนี้นะครับ สภาพดูได้เลยทั้งภายนอกทั้งภายในนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์แบบสวยมากๆ ไมล์ด้วยไมล์อยู่แค่ 5,772 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ warranty BSI เขามีถึงเดือน 9 ปี 68 ก็คือหมดปีนี้นั่นเองในเดือน 9 เราก็ยังซื้อไปแบบสบายใจได้กับเรื่องของการดูแลรักษาที่ยังอยู่ในความคุ้มครองของศูนย์ BMW Thailand นั่นเอง แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับเขารับประกัน 10 ปีนะครับของ BMW เนี่ยเรื่องแบตไฮบริดก็ไม่ต้องกังวลอีกเช่นกันครับ warranty อีกยาวๆเลย แล้วก็สำหรับออปชันเพิ่มเติมนะครับที่ใน 330e M Sport คันนี้มีนะครับก็จะมีตัวนี่ Active Display นะครับตัวบอกความเร็วที่สะท้อนขึ้นมาที่กระจกนะครับ Paddle Shift ด้านหลังนะครับพวงมาลัยทรง M Sport นะครับที่พวงมาลัยเขาจะมี Cruise Control มี Speedtronic มาให้นะครับแล้วก็เรื่องของไฟ Ambient Light นะครับตกแต่งรอบคันสามารถปรับเปลี่ยนเฉดสีได้ด้วย ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม Memory Seat ได้ทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะครับแล้วก็มาดูตรงแผงกลางกัน ตัวนี้เล่นได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับโหมดการขับขี่นะครับโหมดสปอร์ตไฮบริด electric นะครับ Adaptive มีมาให้ครบทั้งหมดเลย กล้อง 360 องศาก็สามารถเลื่อนจากเกียร์เพื่อดูภาพได้เลย แล้วก็จะมีเรื่องของ Parking Assist นะครับ ปุ่มที่ช่วยระบบจอดอัตโนมัตินั่นเองนะครับ คันนี้มีออปชันมาให้ครบทั้งหมดเลย Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้า ขั้นพื้นฐานพวกนี้มีให้ครบอยู่แล้ว หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะที่สามารถ touch screen ได้ด้วยนะครับ รองรับ Apple CarPlay เรียบร้อยนะ เชื่อมต่อแบบไร้สายได้เลย แล้วก็หน้าไมค์นะครับ เป็นแบบ ID7 นะครับ สวย แล้วก็อย่างคันนี้ฟิล์มยังไม่แกะออกเลยนะครับ การันตีความใหม่เลยสำหรับคันนี้ ตัวผมเองเนี่ยยังเล็งคันนี้เลยนะ เพราะว่าคนที่จะเอา 330e นะครับ ออปชันที่ได้เยอะกว่าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลำโพง Harman Kardon หลังคาสลูปนะครับ กล้อง 360 องศารอบคัน แล้วก็เบรกที่เป็นเบรก M นะครับ มีมาให้ทั้งหมดแล้ว ช่วงล่างของ 330e นะครับ แน่นอนเป็นช่วงล่างที่ดีที่สุด ถ้าเทียบกับรุ่นดีเซลล้วน แล้วก็รุ่นเบนซินล้วนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นช่วงล่างแบบ Adaptive ช่วงล่างนี้ก็จะนุ่ม firm ขับสบายมากกว่าแบบเห็นได้ชัดมากๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าเทียบกับรุ่น 320d นะ และข้อสำคัญสำหรับคนที่มาซื้อ 330e ผมมั่นใจเลยเขามาซื้อเพราะ ความแรงนั่นเองนะครับ และสำหรับด้านท้ายของคันนี้นะครับจะมาพร้อมกับไฟ LED ขนาดใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็ฝาท้ายเป็นแบบเปิดปิดไฟฟ้านะครับ แล้วก็นี่ในรถ Plug-in Hybrid นะครับสิ่งที่ต้องได้นะครับ ผมเน้นย้ำว่าทุกคันควรจะมีนะคือเรื่องของชุดชาร์จนะครับที่สามารถชาร์จกับไฟบ้านได้เลยนี่จะเป็นปลั๊ก3ตาแบบนี้เลยนะครับเสียบกับปลั๊กบ้านธรรมดาเนี่ยแล้วก็เสียบชาร์จเข้ากับตัวรถได้เลย ซึ่งตัวนี้ไม่จำเป็นต้องไปติดตั้ง wall box เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าด้วยตัวแบตเนี่ยเขาขนาด 12 กิโลวัตต์อาวเนี่ยแค่ใช้ที่ชาร์จของที่เขาแถมมาเนี่ยผมว่าก็เพียงพอและสามารถเสียบทิ้งชาร์จไว้ทั้งคืนได้เลยนะครับและอย่างคันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งสภาพภายนอกแล้วก็สภาพภายในนะครับรวมไปถึง warranty และ BSI เขายังมีครบเลย ราคาเนี่ยถูกมากๆ แล้วก็หายไปเยอะมากจากป้ายแดงนะครับคันนี้เราขายที่ 1,220,000 บาทนะครับกับเลขไมล์ 85,000 กิโลเมตรนะครับ Warranty BSI หมดเดือน 9 ปี 68 ก็คือหมดในปีนี้นั่นเองนะครับ แบตเตอรี่นะครับยังรับประกันยาวนะครับถึง 10 ปีที่ศูนย์ BMW Thailand เลย ก็สำหรับพี่ๆที่สนใจคันนี้นะครับ ซื้อสดไม่มี VAT นะครับ รถเราพร้อมโอนทันทีนะครับ หรือถ้าซื้อแบบไฟแนนซ์นะครับ คันนี้ประวัติดีนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 0 บาท ใน 0 บาทเนี่ยผ่อนเริ่มต้นแค่ 20,000 กับอีกหลักร้อย ก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะครับ มีรถเก่าอยากจะเทิร์นนะครับ ก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคากับเราเบื้องต้นได้ทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นไว้ที่ล่างหน้าจอนี้ได้เลย แล้วก็สำหรับพี่ๆที่อยากมาเห็นรถจริงนะครับ มาชมรถจริงได้ที่ Match Car นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกตลิ่งชัน อยู่ตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้เป๊ะๆเลยครับ ก็สำหรับใครที่สนใจ 330e นะครับ สามารถทักมาหาเราได้เลย คลิปถัดไปจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 งกับช่อง Match Car ของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมกัปตันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ